ถึงจะผ่านกาลเวลามา แต่ความขลังนั้นยังอยู่ครบ วันนี้ออมจะนำพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้มาส่องให้ชมค่ะ องค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ผ่านการใช้มาอย่างชัดเจน ผิวก็จะมีร่องรอยเปิดจากการสัมผัสจริงค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ถึงแม้ว่าจะผ่านเวลามาเยอะ แต่มวลสารยังจัดแน่นอยู่ในเนื้อค่ะ พอลงกล้องดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีมิติยังอยู่ครบทุกสัดส่วน และเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยอย่างช่วงซอกแขนเนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่ายังดูลึกคมชัดแล้วก็เป็นมิติค่ะ และส่องลงมาตรงช่วงฐานทั้ง3ชั้นขององค์พระเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นฐานหรือว่าร่องฐานเนี่ยพระองค์นี้ก็ยังดูลึกคมชัดมีมิติทุกสัดส่วนจริงๆค่ะ และถึงแม้ว่าพระองค์นี้เนี่ยจะเป็นพระที่ใช้มาและดูช้ำผิวเปิดแต่ก็ทำให้เราได้เห็นมวลสารพิจารณาได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวออมจะส่องให้ชมทุกมุมนะคะ ทั้งด้านหน้า ข้าง หลัง ไล่ไปจนถึงด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ลองพิจารณาชมพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้กันดูค่ะ นี่แหละค่ะ พระที่ผ่านการใช้จริงแต่ยังคงมิติความลึกแล้วก็ความขลังเอาไว้อย่างสมบูรณ์ เป็นพระที่มีเสน่ห์และก็สวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับองค์นี้